ก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกแล้วเจมส์ตอนวันนี้นะครับมาอยู่ในเกมเศรษฐีเหมือนเดิมนะประจำวันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดนะครับเพื่อนๆจะขึ้นเดือนใหม่แล้วคิดดูดิ ผ่านมาแป๊บเดียวนะฮะถึงเดือนแบบอ่าเดือนหกแล้วพรุ่งนี้เท่านั้นนะครับก็คือจะเป็นวันที่หนึ่งนะ ก็สำหรับวันนี้นะครับจะเป็นเว้นตัวละครที่กลับมาหลายๆครั้งหนึ่งก็คือจะเป็นโคเนี่ยเพื่อน เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆเหมือนจะเป็นจี้สปอยจี้หรือเปล่านะอันนี้ไม่มั่นใจนะมันจะเป็นจี้รองเท้าโคเปล่าวะ หรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับและก็อ่าเดี๋ยวก่อนจะไปดูของอีเวนต์ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูโคแล้วกันโคนะครับกลับมาอย่างรอบนี้ก็จะมีให้เติมตำนานเหมือนเดิมแล้วก็การตามหาเนี่ยจะเป็น A บวกนะครับอ่าใช้เป็นหนึ่งนะแล้วก็จะเป็น A บวกเงานะครับที่เหลือจะเป็น A หมดมาแลกเป็น S นะครับสองชิ้นก็คือจะเป็นอันนี้หนึ่งชิ้นแล้วก็อันนี้เป็นหนึ่งชิ้นนะครับ แต่ถ้าเราจะแลกเป็น Evo เนี่ยเราก็ต้องหาตุ๊กตาหนึ่งอันนะครับแล้วก็วัตถุดิบอีเวนต์แลกเปลี่ยนโคน่ะห้าชิ้นเพื่อนๆนำมาแลกเป็น Evo ได้ครับแล้วหลังจากนั้นอ่ะเราไปเติมนะครับในราคาสามร้อยบาทเราก็จะได้เป็นตำนานโคแต่ผมไม่น่าจะทำโคหลังเพื่อนผมไม่น่าจะเอามาเล่นแล้วล่ะเพราะว่าเว้นตอนที่มันมาน่ะผมหมดไปเยอะมากครับเพื่อนหมดเพชรแบบไปเกือบประมาณหกหมื่น แล้วก็ เงินเนี่ยประมาณอีก สองพัน บาทได้เลยเพื่อนเว้นโคอ่ะคือได้แค่ตัว Evo ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวผมไปทำตัวละครใหม่แล้วเติมตัวละครใหม่ดีกว่าไม่งั้นมันเสียดายตังค์เพื่อนเออผมไม่รู้ว่าโคมันเล่นได้อีกยาวหรือเปล่าแต่แบบแค่ตัวละครตอนที่มันผมทำเว้นอ่ะผมก็ไม่ชอบขี้หน้าแล้ว คือนอกจาก มันจะปิดแพงไม่พอมันปิดได้แค่ Evo อย่างนั้นเพื่อนเออผมหมดไปเยอะจริงล้มละลายไปกันเยอะ ไปกับโคเยอะมากผมก็เลยแบบ ไม่ไม่ได้จับเลยนะครับเพราะว่า นั่นแหละ ต่อมาครับจะเป็นอีเวนต์เลขพิเศษ ก็คือจะเป็นถ้วยอ่าถ้วยทองนะครับเป็นถ้วยรางวัลนะก็จะมาให้แลกเป็นกรอบนะครับมีเฟรม อ่ากรอบแล้วก็เป็นพื้นหลังแล้วก็จะเป็นเพชรนะครับอยู่ที่ สามพัน อันนี้จะเป็นเพชรอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับแล้วก็จะเป็น เฟรมอันนี้เหมือนกัน มันอ่านว่าอะไรเดี๋ยวผมจะอ่าน ถ้าถ้ามองตามหลักน่ะตัวละครนี้นะครับถ้าอ่านไปตามหลักจริงน่าจะอ่านว่า อ่าไปเจนะครับเป็นตัวละคร อันนี้ผมมั่นใจว่ามันเป็นจีนหรือเปล่าหรือมันเป็นญี่ปุ่นปะเพื่อน ถ้าญี่ปุ่นมันจะอ่านว่าอะไรอ่ะ มันจะอ่านว่า ปาอีจีเหรอมันจะอ่านฮากันไหมผมว่าน่าจะเป็นไปเจถูกแล้วนะครับก็ผมเล่นเกมแนวที่มันเป็นภาษาจีนมาเยอะช่วงนี้ เล่นเกมค่ายหมีเยอะนะครับพื้นหลังนะครับอ่านว่าริโตะนะครับเพื่อนเป็นพื้นหลังริโตะนะ แล้วก็ตัวละครเนี่ยตัวละครผู้หญิงผมคิดว่าน่าจะชื่อว่า ยูฮัตตี้ไหมนะครับอันนี้จะเป็นสไตล์แบบ อ่าแนวฝรั่งหน่อยนะครับผสมกับญี่ปุ่นไหมไม่มั่นใจนะครับ แล้วก็เป็นพื้นหลังนะครับก็น่าจะประมาณนี้เพื่อนเฟรมเป็นเฟรมอ่าริโตะกับ ไปจี้นะครับ อ่าไม่ใช่ไปจี้ไปเจนะครับน่าจะอ่านแบบประมาณนี้แหละ กิจกรรมการเล่นนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ แปด Tourism Line Triple ประมาณนี้เลยแล้วก็ไอ้ถ้วยนะผมไม่มั่นใจว่าหาจากไหนมันบอกว่าได้จากอีเวนต์แลกเปลี่ยนซึ่งอีเวนต์แลกเปลี่ยนมันต้องเติมเงินใช่ไหมหรือว่าอ่ะอ๋ออีเวนต์แรกนะครับ อ่าได้รับสูงสุด ห้า ครั้งต่อวันก็คือเรามาเก็บอันนี้แลกเป็นถ้วยทองได้ตัวนี้นะครับจะเป็นอีเวนต์ชนะ ได้รับอ่าจะได้รับเมื่อชนะวันละสอง วันละครั้งสามารถรับสูงสุดได้คือสองครั้งก็คือได้สองครั้งต่อวัน ก็คือเราจะเก็บได้ วันละอ่าสองใบใช่ไหมสองใบต่อวัน ซึ่งอีเวนต์มันหมดวันที่ยี่สิบ เรามีสองวันใช่ไหมสองวันคูณยี่สิบเราจะได้เท่าไหร่สี่สิบใบปะนะครับ คูณยี่สิบน่าจะได้สี่สิบใบสี่สิบใบพอไหมน่าจะพอนะเพื่อนเพราะว่ามันใช้สูงสุดอะแค่สามสิบใบนะครับก็ น่าจะได้ตัวละครแบบไอ ไอตัวเนี้ยครบ ซึ่งเป็นตัวละครที่แจกฟรีเพื่อนแล้วก็โมเดลเนี่ยผมมองว่าโมเดลมันน่ารักมากตัวละครนี้นะครับผมสนใจการ์ดนี้ยิ่งกว่าโคอีกเพื่อนเชื่อไหมเว้นโคนี่คือข้ามไปเลย อ่าแล้วก็โคนะครับกลับมาในรอบนี้ถามว่ากลับมาทำไมนะครับกลับมาพร้อมกับ costume สองนั่นเอง costume สองโคทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน ก็ costume สองนะครับอ่า ผมไปดูคร่าวๆมาแล้วก็จะเป็นโล่ซูเปอร์นะสองขั้นนะครับเพื่อนทำให้เราเนี่ยถอดจี้ลิงก์ออกได้แล้วก็ใส่จี้อื่นไปแทนได้นั้นเพื่อนสำหรับใครที่แบบว่าจะทำโคคอสองเนาะ ก็เว้นนี้นะครับเป็นเว้นอ่าอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันในร้านค้ากันด้วยนะครับเพราะว่าของขายรอบนี้เยอะมากเพื่อน ก็จะเป็นร้านค้า flash sale เลยครับอันแรกนะครับก็คือมาขายอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาทเว้นนี้ครับเป็นเว้นแบบอ่าห้าร้อยเนาะเป็นซูเปอร์นะครับ แล้วก็ rate อัตราการสุ่มเนี่ยคืออยู่ที่เงาน่ะ หนึ่งจุดหก นะครับ ส่วนส่วนจะเป็นวงเวทนะครับ A บวกเนี่ยอยู่ที่ สามจุดสาม นะเพื่อนเสียงหายไปซะงั้นแล้วก็อันนี้จะเป็นร้านค้านะครับเพื่อนมาขายนะผมก็ยังไม่ได้หายไข้ดีนะครับเพื่อนอาจจะแบบว่าพูดลำบากนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นแพ็กเกจต้อนรับเดือนมิถุนายนนะครับอันนี้ก็จะเป็นขายอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท แล้วก็เป็นลูกบาศก์เวลเก้าการันตีครับรับ หนึ่งหมื่น เพชร ตัวนี้นะครับจะเป็นที่สุดของแพ็กการ์ดสติกเกอร์นั้นเพื่อนก็จะเป็นสติกเกอร์สามดาวเนี่ยอยู่ที่สิบอันแล้วก็พรีเมียมสิบอันนะครับอันนี้ผมมองว่าน่าคุ้มน่าคุ้มแบบมากๆนะน่าซื้ออย่างยิ่งเพื่อนๆอยู่ที่หกสิบเก้าบาทใครที่ตามหาสติกเกอร์สามดาวในช่วงนี้ผมว่าจัดได้สักแพ็คหนึ่งนะครับ อ่าแล้วต่อมาเนี่ย ก็จะเป็นแพ็ค ที่มาขายเนาะอันนี้จะเป็นตัวละครบทตำนานเลยนะครับขายในราคาอยู่ที่แปดสิบเก้าดอลอยู่ที่ผีเสื้อนะอัปเดตนะครับขายอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าเนาะที่เหลือเนี่ยก็ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆ ไปถึง winter นะครับอยู่ที่ เก้าจุดเก้าเก้า นะครับ แล้วก็จะเป็นร้านค้าของโคนะครับเพื่อนก็จะอยู่ที่ตามนี้เลยเป็นตุ๊กตาโคแล้วก็เบนจี้ลิงเป็นเฟรมอีกานะครับและอันนี้จะเป็นขายโคนะสลับโคโดยเฉพาะนะครับก็จะเป็น Limited Edition เนาะ ส่วนร้านค้าอาวัตถุดิบอีเวนต์นะครับก็ตามนี้เลยเพื่อนถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับใครที่ทำเว้นก็ไปจัดได้มีการันตีได้ด้วย ส่วนร้านค้าตัวละครนะครับก็จะเป็น rate พรีเมียมโคนะครับร้านค้าสนับสนุนไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเพื่อน ก็เว้นนี้นะครับเป็นเว้นที่ อ่าเป็นเว้นโคกลับมา แต่ผมมาสนใจตัวละครใหม่มากกว่า เดี๋ยวเราไปดูของ skill ตัวละครใหม่กันบ้างนะครับ ว่าทำอะไรได้นะ ก็จะเป็นตัวละครที่เราแจกฟรีนะครับ ก็จะเป็นตัวแรกก่อนเลยนะครับ เป็นชื่อว่าน้องยูฮัตตี้นะครับเพื่อน ก็จะเป็นเมื่อเริ่ม turn ของฉันนะโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ย้ายไปตำแหน่งที่ว่างนะครับ แล้วก็ เพิ่มทอยเต๋า double สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์หลังจากนั้นทอยเต๋า double สามครั้งนะครับไปไปยังพื้นที่ใดก็ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill ที่สองนะครับอ่าจะเป็น skill ที่ อะไรเอ่ย เมื่อก่อสร้างนะโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จ่าย ห้า เท่านะครับ ก็จะสร้างเป็น landmark หลังจากนั้นนะครับ เมื่อชั้นตก landmark ของฉันหรือว่าก่อสร้างน่ะจะมีโอกาสดึงด้านหลัง สี่ ช่องเพื่อนๆ ก็จะเป็นสาย double โอลิมปิกนะครับ ตามนี้เลย ส่วนตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับ จะมีชื่อว่า อ่าไปเจนะครับ ก็ใน turn ของตัวละครนี้นะครับ จะเป็นอะไร แม่งอ่านแม่งเลื่อนอีกละ เมื่อตก landmark ของฉันใน turn ของฉันนะโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์สร้าง landmark และเคลื่อนย้าย แล้วก็เมื่อตก landmark ของฉันโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เรียกฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดไปแถว เมื่อตก landmark ของฉันนะจะใช้เอฟเฟกต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์น่ะที่จะเป็นเอฟเฟกต์เลือดไหลนะครับ แล้วก็เมื่อตกพื้นที่ของฉันนะโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ชาร์จโล่สูงสุดสูงสุดสองขั้นนะครับเพื่อน แล้วก็เมื่อทอยเต๋าผ่านฝ่ายตรงข้ามนะโอกาส หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช้เอฟเฟกต์หัวใจเต้นแรงครับเพื่อน ตัวละครนี้เป็นสายล้มว่ะเพื่อน จริงๆมันเป็นสายล้มสองตัวเลย แต่แค่ตัวละครผู้ชายเนี่ยผมมองว่า skill มันเยอะกว่าตัวละครผู้หญิงนะครับเพื่อน ก็ แต่ผมสนใจน้องอันนี้มากกว่านะ อันนี้เป็นโมเดล สาม ดี นะครับเพื่อน ก็ไม่ใช่ สอง ดี ครับ ไม่ต้องแบบว่า อ่า กังวลเรื่องโมเดลจะไม่สวยละเพื่อน ก็เป็นโมเดลที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ เอามาสะสมก็ได้หรือว่าทำมาเล่นก็ได้นะเพื่อน ต้องบอกว่าเป็นการ์ดแจกฟรีเพียงแค่แบบว่าเราเล่น อ่า วันละ ห้ารอบนะครับ แต่ต้องชนะเนี่ยสองครั้ง สองในห้านะเพื่อน เออ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อ่า อีเวนต์นี้เนาะ แล้วก็จะเป็นเว็บอีเวนต์มา จะเปิดเดือนใหม่นะครับเพื่อน ก็จะเป็นเดือนมิถุนายน อันนี้อย่าลืมนะครับสำคัญเนาะ เริ่มตั้งแต่วันที่สามขึ้นไป ส่วน อ่า การกรอกโค้ดนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งขึ้นไปนะครับเพื่อน ตามนี้เลย ก็วันที่หนึ่งนะครับ ใครที่ยังไม่ใส่ผมเนี่ย อ่า ใครที่แบบว่าอยากใส่เนาะ ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า ก็สามารถใส่ให้ได้วันที่หนึ่งนะครับ ส่วนของทางด้านอีเวนต์การเล่นนะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะ ผมเล่นได้แค่สามสิบสี่รอบ เหลืออีกสิบสองวันนะครับเพื่อนๆ ใช่ไหม ใช่ ก็จะเปิดแผนที่ Aqua Arena รอบที่สี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าละกัน ผมก็ปวดหัวมากตอนนี้นะครับ ยังคัดจมูกอยู่นะครับ ก็ <laughs> พูดง่ายๆว่าไม่สบายแหละเพื่อน แต่ก็เดี๋ยวต้องมาเล่นเก็บรอบอะไรอีกนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆ ก็คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับผม